สวัสดีค่ะ มาพบเจอกันแล้วนะคะ ในช่วง หัวเช้าเช้า ก้องวันนี้นะคะ วันนี้ก็นำเหรียญครุฑปี17นะคะ ราคา1 บาทมาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้ว เหรียญครุฑก็ว่าถ้าว่ายิ่งเก่าเท่าใด เราก็ไม่ควรจะไปกัดไปล้างนะคะ เพราะว่าจะคลั่งนะคะของเก่า โดยเฉพาะเหรียญครุฑปีนี้นะคะ ด้านหน้าก็เขียนไว้ว่ารัฐบาลไทยพ.ศ. 2517นะคะ ราคา1 บาทนะคะ เขาบอกว่าเหรียญครุฑ นะเดี๋ยวนี้นะคะ มีการปลอมแปลง ทำเหมือนจริงเลยนะคะ แต่ว่าเหรียญนี้ แน่ใจจังนะคะเพราะได้มาจากยานานๆจังแล้วนะคะ สมัยนั้นก็ไม่ค่อยมีการปลอมแปลงสักเท่าไหร่นะคะ มาปลอมแปลงกันในยุคหลังๆมากว่านะคะ เหรียญครุฑ เราต้องสังเกตตั้งแต่ปีกตั้งแต่ เท้าอะไรนะคะทุกอย่าง ว่ามันมีอะไรที่แตกต่างนะคะ ด้านหลังก็เป็น พระยาครุฑนะคะ ด้านหลังก็เป็น พระยาครุฑ นะคะ เดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านหน้านี่คือด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็ เป็นรูปของ พ่อหลวงร.9ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะคะ สวยงามนะคะ เหรียญนี้ ด้านหน้าก็เป็นรูปพ่อหลวงร.9ด้านหลังก็เป็นรูปองค์ครุฑนะคะพระยาครุฑนะคะ ก็บอกว่าถ้าเก่าๆไม่ค่อยมีราคานะคะ แต่ตรงกันข้ามกับช่วงนี้นะคะ ถ้าเขามีความรู้สึกว่าโฉบนะคะ ไม่อยากจะ เก็บของไม่เท่าไรนะคะชอบเก็บของเก่าๆก็บอกว่าถ้าสวย ไม่ ราคาก็ดีนะคะ สวยไหมคืออาจจะเป็น UNC ที่ผ่านการใช้ มา เล็กน้อยหรือไม่ผ่านการใช้ที่ ก็ถือว่าเป็น UNC ที่ไม่เยี่ยมนะคะก็มีราคา ถ้าตามว่าเหรียญปศนี้นะคะ การผลิต เท่าไรนะคะ จากการศึกษามาก็ผลิต ประมาณ248 ล้าน นะคะ แล้วก็ว่าเลยนะคะ ไม่ทราบว่าเก้าเส้นหรือเท่าใดก็จำตัวเลขไม่แน่นอน แต่รู้ว่าผลิต248 ล้าน ว่านะคะ ก็ถ้าใครมีก็ได้ ไว้ทำประโยชน์ในหลายๆอย่างนะคะ เช่นการสร้างบ้านใหม่ ไว้ตามเสาเอกเสาไรนะคะ ก็บอกว่าไม่มีอะไรกล้าก้าวมาในบ้านนะคะ หรือไม่เวลาเราออกไปที่ในป่าในสวนลึกๆนะคะก็จะพกติดตัวไปด้วย ภูตผีปีศาจก็จะกลัวนะคะ ไม่กล้าเข้ามาทำร้าย หรือถ้ามาทำร้ายก็พญาครุฑก็จะปกปักรักษาไม่เป็นอันตรายใดๆ นะคะ นี่คือความเชื่อของคนมานมนานเลยนะคะ ช่องเหรียญของรักของหวงก็ถือว่าสองเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญแท้ แต่ถ้าใครมองเป็นเหรียญไม่แท้ก็แล้วแต่มุมมองนะคะ แต่ว่าแน่ใจว่าได้มายาวนาน หลายๆ สิบปีมาแล้วนะคะ แล้วก็ดูรูปดูไรก็น่าจะเป็นของแท้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาส่งเสริมช่องนี้ ก็หว่างช่องอีได้มีคนติดตามหลายคนก็ยากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถึงมีคนติดตามก็แลคลิปอิดเดียวก็เวลาที่ได้รับก็น้อยนะคะ ตอนนี้เวลาชั่วโมงอันได้ไม่มากนะคะ เพราะว่าหลายๆ ร้อยคนหว่างให้รวมมาได้สัก 10 ชั่วโมงนี้นานนะคะ ทำกันนาน ก็จะพยายามต่อไปนะคะ แต่ว่าจุดสำคัญหลักก็คือเป็นการลงคลิปเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆ FC นะคะ และก็เพื่อนๆ ที่ชอบเหรียญชอบธนบัตรเหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไป สวัสดีค่ะ